สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่เฟนช่อง The f a r e n และนี่ก็คือวัยรุ่นสร้างบ้าน อี พี สี่ทับหนึ่ง
ก็ตอนนี้นะคะเราได้ทำการฉาบผนังแล้วก็ตีโครงฝ้าแล้วก็ตีเชงชัยด้านนอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วช่างไฟก็ได้มาเดินสายไฟให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะทำการปูฝ้ากันนะคะโดยที่เราจะแบ่งเป็นด้านนอกกับด้านในนะคะทุกคนด้านนอกเราก็จะเป็นปูฝ้าหลังคานะคะก็เดี๋ยวเราพาไปดูขั้นตอนในการทำเลยบ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการปูฝ้าภายนอกเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปทำข้างในต่อเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะนะคะทุกคนก็หลังจากที่เมื่อวานนะคะใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆกับการปูฝ้าทั้งหลังนะคะก็วันนี้นะคะจะมาทำการฉาบแล้วก็ทาสีตอนนี้นะคะช่างมาติดตั้งบัวรอบบ้านนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตบรรยากาศการทำงานของช่างให้ทุกคนได้ดูนะคะ ทุกคนวันนี้ที่จริงนะคะ เราต้องทาสีฝ้ากับผนังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราเกิดอุบัติเหตุทุกคน ก็คือช่างเขาสั่งสีมาผิด คือเราอะสั่ง แปดสองสองศูนย์ มันจะออกเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าช่างเขาเอา แปดสองศูนย์สอง มาให้ ก็จะเป็นสีอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ เป็นสีชมพู ก็เราจะขอทุกคนนะคะ จบ อี พี นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลารอสีอีก ก็เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกที ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เราจะลงคลิปทุกวันศุกร์สองทุ่มตรงเหมือนเดิม ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย